ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ จังหวัดพัทลุงนั้นเป็นพื้นที่แรกๆของภาคใต้ที่ประสบภัยในช่วงฤดูมรสุมค่ะทำให้หลายคนในพื้นที่ก็เตรียมตัวรับกับสถานการณ์ และขอเข้าไปมีส่วนร่วมในการป้องกันและบรรเทาปัญหา แม้ว่ายังจะไม่ได้รับการสนองตอบจากภาครัฐเท่าที่ควรนะคะ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองค่ะ
อันนี้แต่แรกมันแก่ไปหมดทุกผู้ น่ากลัวเหรอ น่ากลัว ปังบุมบุมบุมกลางคืนละ ปีที่แล้วนะ ผม ปัง ซึ่งเอาท่อทรายเป็นรอยๆไว้ มาใจ เปลี่ยนปีท้องที่ตัวมาแกจมหลังกาแกจมหน้าต่างนั้นเลย ปีที่แล้วมาก็ตอบทรายเอาทรายมากองไว้ซึ่งเอาตอบใส่ทราย ได้ทอบ ซึ่งดับ ถึงให้ทำได้ล้นนะ
ชาวบ้าน ในตำบลนาท่อมอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงซึ่งเฝ้าระวังระดับน้ำในคลองที่สูงขึ้นกำลังวิตก กับน้ำที่ไหลเร็วและแรงปะทะกับคันดินที่ยกสูงกว่า3 เมตรทำให้พื้นดินริมคลองเกิดการพังทลายอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่โล่งไม่มีต้นไม้หยุดดิน จนเป็นแนวยาวกว่า200 เมตรและกินพื้นที่มาเกือบครึ่งถนนเป็นอันตรายสำหรับคนสัญจรไปมาเป็นอย่างมาก แม้ว่าภาครัฐพยายามแก้ปัญหาโดยการใช้แท่งคอนกรีต ทำเป็นคันกันดินแต่ชาวบ้านเห็นว่าควรคง กันคลองไว้แบบเดิมโดยไม่ต้องทำคันเพิ่ม ขณะเดียวกันให้ทุกฝ่ายช่วยกันดูแลปลูกต้นไม้ตั้งแต่ช่วงต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ เพื่อหยุดหน้าดินและกันคลองแทนการใช้แท่งคอนกรีตแต่แนวคิดดังกล่าวไม่ได้ถูกตอบสนองจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
คนมาแก้ปัญหาคือคนข้างนอกนะครับ การหรือว่าการปักหลักวางรกเข้มลงอย่างตะวันมันเป็นการแก้ปัญหาได้จริง แต่ว่ามันจะไปกระทบกับ สิ่งแวดล้อมและวิธีคนนาท่อมที่ว่าเขาได้อาศัยทำกินหากินริมคลองต้นไม้หน่อไม้ก่อไปก็ให้ไปการทำวันนั้นถ้าทำมาไปหมดนะครับยิ่งทำยาวอะไรกับ เวลาน้ำมานะครับความแรงของน้ำก็จะมากขึ้น
แม้ว่าเสาเข็มและคันคลองจะสามารถแก้ปัญหาการพังของคันดินได้แต่ก็ไม่สามารถตอบสนองต่อวิถีชีวิตของคนนาท่อมกับคลองได้ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือทำอย่างไรให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มารวมคิดรวมทำกับชาวบ้านจริงๆบนพื้นฐานของการจ่ายภูมิปัญญาชุมชน รวมจัดการดูแลคลองด้วย เพราะหากไม่ทำเช่นนั้นแล้ว วันต่อไปเราคงไม่เลือกคลองนาท่อมไว้ให้สืบชะตา ถาวร คงศรี นักข่าวพลเมือง เทศบาลตำบลนาท่อม จังหวัดพัทลุงรายงาน